เรื่องสุดท้าย โอ้นึกว่าจะไม่จบจบได้เหมือนกันนะฮะมานามานาอยู่ไหนมานาอยู่ไหนอันนั้นเจ้าทูอยู่ไหนคนละอย่างกันมานาอยู่ที่ไหน ใครรู้บ้างช่วยตอบทีมานาคืออาหารสวรรค์นะฮะผลปรากฏว่า มานาไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่ถูกใช้ แทนอะไรแทนชื่อหนังสือมานาประจำวันเป็นชื่อโรงแรมก็มีมานาโฮเทล เป็นชื่อก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงหมูตุ๋น มานา มะม่วงน้ำปลาหวานสามรสในเมืองไทยแน่นอนมีเป็นชื่อรีสอร์ทมานาเป็นอาหารเม็ดอาหารเสริมมานา นะฮะแล้วมานาคืออะไร มีคนเอาไปตั้งเป็น อะไร Faster Slow Food อะไรก็ไม่รู้นะฮะ Magic of Nature มานาคาเฟ่ Secret of Mana เป็นชมพู ครีมโอ้โหตกลงมานาคืออะไรกันแน่ นะครับเป็นอะไรอีก เป็นบริษัททัวร์มานาขนมไทยผมแน่นอนเลยผมรู้เลยนี่คนไทย ที่เป็นคริสเตียนเอาชื่อนี้ไปใช้เยอะมากสรุปแล้วมานาคืออะไร ปรากฏอยู่ในหนังสืออพยพข้อสามสิบเพราะฉะนั้นประชาชนจึงได้หยุดพักในวันที่เจ็ดและคนอิสราเอลเรียกชื่ออาหารนั้นว่ามานาอ่าเราก็มีดอกจันนะครับ เพราะเขาเห็นเป็นเหมือนเมล็ดผักชีแต่มีสีขาว นะแล้วก็มีรสเหมือนขนม ขนมแผ่นผสมน้ำผึ้ง มานาในภาษาฮิบรูแปลว่านี่อะไร นะถ้าเป็นคนไทยกันต้องบอกเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอาจจะมี สะดุ้งนิดหนึ่งเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เอ๊มานามานานี่อะไร นะออกเสียงเหมือนอินเดียนิดหน่อยมานามานา นะครับ คนฮิบรู ที่ออกมาจากอียิปต์ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็อุทานนะว่ามานา นะฮะแล้วก็เลยเรียกทับกันไปเรื่อยๆนะครับมานาก็ ถูก เขาเรียกอะไรถูกส่งมาจากสวรรค์ถึงสี่สิบปีเพื่อเลี้ยงคน อิสราเอลในถิ่นทุรกันดารนะครับกินมานาแล้วก็ เอามาไว้ในหีบพันธสัญญาด้วยเก็บเอาไว้นะแล้วก็มีไม้เท้าของอาโรน เก็บเอาไว้ในหีบพันธสัญญาดังนั้นนี่คือ สิ่งที่อยู่ภายในดังนั้นเมื่อเมื่ออนาคต อันใกล้นะพระวิหารหลังที่สามที่เขาจะสร้างเนี่ยผมไม่รู้จะเจอมานาด้วยหรือเปล่า อยู่ในหีบพร้อมกับไม้เท้าแล้วก็ แผ่นแผ่นหินที่จารึกพระบัญญัติของพระเจ้าไว้โอ้โห เป็นไงฮะพี่น้องสนุกดีไหมฮะ งั้นมานา จะคืออะไร นะครับ ผลปรากฏว่าในโยชูวาบทที่ห้าตะกี้อพยพบทที่ห้า บอกบอกเรื่องมานาเหมือนกันพิธีปัสกาที่กินการนะครับ กิลการอยู่ใน โยชูวาบทที่ห้าข้อสิบ สิบสองบันทึกงี้ฮะบอกว่าประชาชนอิสราเอลได้ตั้งค่ายที่กินการและถือเทศกาลปัสกาในวันที่ สิบสี่เวลาเย็นณที่ราบเมืองเยริโค วันรุ่งขึ้นหลังวันเทศกาลปัสกาวันนั้นเองพวกเขาก็รับประทานผลจากแผ่นดินคือขนมไร้เชื้อและข้าวคั่วข้อสิบสองบอกเราอย่างนี้ครับ ตั้งแต่วันรุ่งขึ้นมานาก็ขาดไป คือเมื่อเขาได้รับประทาน ผลจากแผ่นดินประชาชนอิสราเอลไม่มีมานาอีกเลย ในปีนั้นเขารับประทานผลจากแผ่นดินคานาอันเท่านั้นนั่นหมายความว่าอะไร มานาอยู่กับคนอิสราเอลสี่สิบปี พอเริ่มเข้าคานาอันช่วยเหลือตัวเองได้พระเจ้าหยุด ไม่ใช่หยุดอวยพรนะฮะ หมายความว่าเขาควรจะ ช่วยตัวเองได้แล้วโตแล้วเข้มแข็งแล้วแข็งแรงแข็งแกร่งแล้ว นะดังนั้นมานาหายไปไม่เป็นไรช่างมันจบ อพยพจากอพยพบทที่ห้าสู่ โยชูวาบทที่ห้าอ่าสองห้าห้าห้า อพยพกับโยชูวาใช้เวลา ห่างถึงสี่สิบปี เริ่มจากกินมานา เก็บวันละพอกิน อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า นะฮะพอวันที่หกเก็บเป็นสองเท่าเพราะวันที่เจ็ดต้องหยุดสบาโตดังนั้นคนคนอิสราเอลได้ฝึก สบาโตถึงอะไร สี่สิบปีนะฮะกินมานาสี่สิบปีฝึกฝึกถือวันสบาโตเพราะวันที่เจ็ดจะหยุดหยุดพักเขาก็ได้ฝึกสบาโตไปด้วยแต่พอเราเอามามานาประจำวันเนี่ย มันก็ควรหยุด <laughs> คือกินอยู่พักหนึ่งถึงเวลาโตขึ้นก็ต้องหยุดอ่าผมก็เลยทำบทเรียนขึ้นมานะเรื่องของหน้าที่ของผู้ใหญ่ในพระคริสต์นะอยู่นะก็แน่นอนเราก็เริ่มจากอะไรเป็นทารกก่อนกินอาหารก่อนกินมานาประจำวันเพราะอะไรยังไม่เข้มแข็งยังช่วยตัวเองไม่ยากยังต้องให้พระเจ้าดูแลอวยพรหลังจากนั้นพอโตขึ้นมาอ่ะก็ต้องเหมือน เป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กในพระคริสต์ทำไงเชื่อฟังปฏิบัติ นะฮะโยชูวาก็ต้องเชื่อพระเจ้าสั่งอะไรก็ต้องโยชูวาก็เป็นตัวอย่างเหมือนเหมือนลูกของพระเจ้านะต้องเชื่อฟังปฏิบัติเลิกกินมานานแล้วก็เริ่มกินอาหารเอง พอเป็นวัยรุ่นเข้าคานาอันได้โตขึ้นมาอีกหน่อย ต้องรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจรุดสุดกำลังสุดความคิดและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเริ่มกินอาหารได้อันนี้ปรากฏอยู่ในพระบัญญัติอยู่แล้วนะฮะอยู่ในเลวีนิติ นะแล้วพอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บต้องดูแลแกะของพระเจ้าผู้เลี้ยงหรือกลายเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเหมือนเป็นผู้เลี้ยง ต้องสามารถดูแลได้ถึงขนาดต้องอดอาหาร เนี่ยเราจะไม่ให้เด็กอดอาหารนะฮะ เป็นทารกไม่อดอาหารเป็นเด็กไม่ต้องอดอาหารเป็นวัยรุ่นก็ไม่ต้องอดอาหารคนที่อดอาหารเข้มแข็งแล้วถึงจะ อดอาหารเพื่ออะไรเพื่อจะกลับไปดูแลทารกให้เขาเติบโต งั้นท่านต้องโตให้ได้ท่านต้องเลิกมานาให้ได้ มานาไม่ใช่ยาเสพติดนะฮะซึ่งซึ่งต้องติดตัวตลอดงั้นถึงเวลาหนึ่งท่านต้องหยุดมานาเหมือนสมัยโยชูวาต้องโตขึ้นนั่นเอง นะฮะงั้น เจ็ดเรื่องวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้โอ้โห นะฮะเล่ายาวมาขนาดนี้หวังว่า พี่น้องคงได้ประโยชน์ นะวันนี้โอ้โหดูหลายท่านติดตามรับชมก็แน่นอน เจาะลึกเรื่องลับพระคัมภีร์ก็ได้เล่า ได้ทำงานของมันได้สื่อสารออกไปนั้นถ้าท่านชอบท่านรู้สึกสนุกท่านก็ แชร์กดไลค์กดแชร์ส่งให้เพื่อน แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าโอ้โหอยากดูต่ออยากให้มันถูกขยายไปเรื่อยๆท่านก็ อย่าลืมสนับสนุนเรานะเรามี คิว อาร์ Code อ่าท่านก็สแกน สนับสนุนเราเป็นทุนทรัพย์ที่ทำให้เราขับเคลื่อนต่อไป นะครับว่า โอเค Sophia Media ทำแบบนี้เออดี นะเพราะทำไมเราไม่เน้นเรื่องเรื่องการประกาศในแนวอื่นๆผมบอกแล้วการประกาศเรื่องพระเจ้าหรือ อาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยหรือแผ่นดินสวรรค์เนี่ยมันมีหลากหลายวิธี นะฮะแต่ข่าวประเสริฐมีข่าวประเสริฐเดียวคือ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าข่าวประเสริฐมีอันเดียว แต่วิธีการเล่ามันมีหลากหลายวิธี วิธีที่ Sophia Media ทำอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น นะบางทีดึงให้คนมาสนใจเรื่องของพระเจ้าให้คนมาสนใจเรื่องของพระคัมภีร์เนี่ย วันหนึ่งเขาก็จะสนใจเรื่องของพระเยซูด้วยเพราะเราเล่าเรื่องข่าวประเสริฐเช่นกันนะครับอ่ะเราก็คงจบเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพรนะก่อนจบก็ อย่าลืม นะฮะท่านที่ที่ส่งข้อมูลมาให้เราเรื่องที่ดินนะขอบคุณมากคุณอุ้มส่งข้อมูลมาแล้วที่โคราชสองไร่แต่ที่คุณอุ้มมามันมีบ้านมีนู่นนี่นั่นโอ้โหสองล้านห้ายังสูงไปเราอยากได้ที่ดินเฉยๆเปล่าๆนะฮะที่ดินที่แบบพร้อมจะเข้าไปพัฒนาเพราะจุดเริ่มต้นเราจริงๆอยากอยากทำเป็นสวนมากกว่าเป็นบ้าน นะฮะหรือทำเป็นแคมป์ด้วยทำเป็น เกสมาเนโปรเจกต์คือเป็นที่อธิษฐานอาจจะเป็นแคมปิ้งไปกางเต็นท์แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกเกษตรอยากทำแบบนั้นมากกว่ายังไม่อยากได้เป็นอาคารที่อยู่ในสถานที่เพราะงบประมาณมันจะสูงไป นะงั้นโอ้โหสองล้านห้าไม่ไหว นะฮะถ้าลดลงมาสักสัก สามแสนสี่แสนอะไรประมาณนี้เราอาจจะ หาแคมเปญทำหาทุนทรัพย์ได้นะครับโอเคก่อนจบก็ร่วมใจอธิษฐานนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับข้อมูล ในเจาะลึกเรื่องลับพระคัมภีร์ที่ทำให้เรา ได้เห็นวิธีการศึกษาพระคัมภีร์ในอีกมิติหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งในอีก เวอร์ชันหรือว่าใน ในข้อมูลต่างๆที่ได้ยินได้ฟังในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งทำให้เรื่องราวพระคัมภีร์มีความตื่นเต้นมีความ สนุกมีความเพลิดเพลินเราเชื่อว่าผู้ที่ อ่านผู้ที่ค้นหาผู้ที่ต้องการคำตอบในหลากหลายที่เขาอยากได้ก็จะเจอ ในวิถีของเขาเราขอเป็นหนึ่งในส่วนที่ประกาศข่าวประเสริฐในอีกรูปแบบหนึ่งขอพระเจ้าทรงใช้เราด้วยขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมในค่ำคืนนี้ขอให้เขา นอนหลับฝันดีและมีกำลังที่จะสู้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าขอพระเจ้าอวยพร จึงอธิษฐานโดยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ คืนวันพุธหน้านะครับสวัสดีครับ